สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ The Rich Man Podcast นะครับ วันนี้ผมได้เจอบทความหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะฮะซึ่งบทความนี้เขาได้อธิบายถึงความแตกต่างระหว่างคำว่าฉลาดแล้วก็คำว่าคิดเป็นครับคำว่าฉลาดและคำว่าคิดเป็นเนี่ยมักจะถูกใช้เพื่ออธิบายความสามารถในการแก้ปัญหา และในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยเพื่อดึงสองคำนี้มาอยู่ในตัวได้ ถ้าเกิดว่าเรานำสองคำนี้มาอยู่ในตัวได้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์มีความสามารถในการตัดสินใจ มีความสามารถในการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับดังนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยเอาความแตกต่างระหว่างสองคำนี้นะฮะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เริ่มจากหนึ่งครับคำว่าฉลาดคำว่าฉลาดเนี่ยครับไม่ได้หมายถึงการเรียนรู้เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นการใช้ความรู้แล้วก็ทักษะที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยหรือว่านำมาแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้นะครับการที่เรามีคำว่าฉลาดอยู่ในตัวนะครับมันสามารถที่จะพาให้เราเนี่ยศึกษาแล้วก็พัฒนาความรู้ที่อยู่ในตัว หรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับพอเรามีความสามารถในการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเราก็จะทำให้เราเนี่ยนำความรู้ใหม่ๆเข้าตัวได้อย่างรวดเร็วข้อดีก็คือเราสามารถที่จะปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะครับข้อสองครับคิดเป็นคำว่าคิดเป็นเนี่ยนะครับก็คือการมองโลกในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไปครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือความคิดสร้างสรรค์นั่นเอง การคิดเป็นเนี่ยหมายถึงการมองโลกในแง่มุมที่ไม่เหมือนใครครับ การมองเห็นศักยภาพแล้วก็ทางเลือกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ หรือจะพูดง่ายๆคือเราสามารถที่จะมองเห็นสิ่งใหม่ๆได้เร็วมากกว่าคนอื่นนั่นเองครับ พอเรามีคำว่าคิดเป็นอยู่ในตัวแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาได้อย่างเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอกนะครับ ความคิดเป็นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมองเห็นสิ่งที่แตกต่างออกไป หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เหนือกว่าคนอื่นและแตกต่างจากคนอื่นออกไปนะครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาอย่างต่อเนื่องได้อย่างง่ายดายครับ ในบทความนี้นะครับจะขอยกตัวอย่างถึงคุณอีลอน มัสก์นะครับ ซึ่งคุณอีลอน มัสก์เนี่ยนะเขามีสองคำนี้อยู่ในตัวครับ ทั้งในเรื่องของความฉลาดและความคิดเป็นอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งสังเกตได้ว่าเขาสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลาได้ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นได้ครับขอยกตัวอย่างนวัตกรรมของคุณอีลอน มัสก์ให้ฟังนะครับ อย่างเช่นรถยนต์เทสลาที่เขาผลิตขึ้นมาก็คือเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งมีความสามารถในการขับไปสถานที่ต่างๆได้อย่างอัตโนมัติได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องขับหรือว่าเหยียบคันเร่งแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวของเรานะครับให้มีทั้งสองคำนี้ได้ภายในตัว โดยการที่ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากรู้ โดยการพัฒนาตัวเองให้ทันโลก แล้วก็มีการศึกษาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งพวกนี้แหละครับเป็นทักษะที่จะทำให้เราเนี่ยมีความฉลาดและมีความคิดเป็นอยู่ในตัว แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพและสามารถที่จะอยู่รอดได้ทุกสถานการณ์ได้ครับ